왜
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับอาชีอีกครั้งนะสำหรับคลิปนี้เลยก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนขอมาเยอะมากว่าให้แต่งเป็นลุคสาวเกาหลีนะคะแต่ว่าชีขอเรียกลุคนี้ว่าเกาหลีประยุกต์นะคะเนื่องจากว่าประเทศไทยของเราเนี่ยลมหนาวเริ่มจะหมดไปแล้ว คือเกาหลีเนี่ยเขาจะเน้นเอ่อผิวแล้วก็หน้าวาว แต่ว่าด้วยความที่ไทยเนี่ยมันแบบร้อนมากก็เลยเน้นผิวแต่ว่าหน้า matte ดีกว่าอ่ะไงไปดูกันเลย
연예인 보다
เลยนะคะก็มาเริ่มแรกเนี่ยก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะเป็น primer time
내 방 침대 보 다 편한 걸 너와 단둘이 lovely day 그래 지금처럼만 해줘 예뻐해줘 나만 생각해줘 그냥 이렇게 그냥 이렇게 lovely day 다 다 그냥 네가 내 편 이었으 면 좋겠 어.
ต่อมานะก็มาเขียนคิ้วกันเลย
그냥 그럼 좋겠어. 그냥 다 다
ชีจะลงเบสสีขาวไปก่อน
내 모든 걸 좋아 해줬으면 난 좋겠어.
นะคะก็วันนี้เนี่ยชีจะไม่เน้นเป็นโทนแบบว่าตาชมพูมากนะคะก็จะแบบเหลือบส้มเบาๆเป็นโอรสนะคะก็เลยเลือก
나만의 secret boy 연예인보다 멋진
นะคะ
걸 내 방 침대보다 편
ก็จะได้แบบว่ากลิ่นอายเกาหลีเบาๆอ่าที่จะแบบทาตาไม่หนักมากนะเพราะว่าต้องการให้ความเป็นธรรมชาติแต่ว่าก็ขอแอบขัดเบ้านิดนึงค่ะก็ใช้สองสีนี้
예뻐해줘 나만 생각해줘 그냥 이렇게 그냥 이렇게 Lovely day 넌 내 옆에 조용히 다가와
นี่นะคะ วันนี้ชีก็จะกรีดประมาณนี้เลย จะติดขนตาแบบนี้เลย เป็นแบบธรรมชาติมากอะ่ะ มันเนียนๆนิดนึงนะคะ
나도 몰래 두 볼이 빨개지나 봐
นี่นะคะ มันก็จะแบบบางๆ เป็นธรรมชาตินิดนึงนะ ก็มาปัดแก้มกันเลย วันนี้ชีใช้สี Sexy Chic ตัวนี้เลย
멋진 걸 내 방 침대보다 편한 걸 너와 단둘이 lovely day
เลือกใช้สีน้ำตาล
사랑이란 건 이렇게 예쁜 걸 너 한 사람을 위한 내 마지막 무대인 걸. 그냥 이렇게 그냥 이렇게.
I just wanna be in love. 연예인보다 멋진 걸 내 방 침대보다 편한
ก็เสร็จเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนทรงผมให้ดูแล้วก็เป็นเกาหลีเกาหลี
Uh-huh. Listen, boy. My first love story.